เส้นสามสี่ห้าทางไปบางบัวทองกมเก้านะครับ ซี เอส ไท เหมือนมีคนก่อเหตุวางเพลิงนะครับ เผายางนะครับหน้าร้าน ซี เอส ไท ตอนนี้ไฟบนสะพานลอยดับหมดแล้ว ไฟแรงมาก โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว รู้สึกจะมีคนเป็นคนก่อเหตุนะไม่ใช่ไฟไหม้เอง เพราะว่ามียาง ยางสุมและเผา ผมเห็นคนวิ่งอยู่ผมไม่กล้าลงไป ไม่รู้อะไรหรือเปล่า ผมโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วนะ ดูครับควันเยอะมาก น่าจะเป็นการก่อเหตุ